คุณเคยใช้ปุ๋ยอินทรีย์บ้างหรือยังครับ ปุ๋ยอินทรีย์ที่คุณใช้ได้ผลช้า หรือไม่เห็นผลใบไม่เขียว ลูกไม่ดกใช่ไหมครับ คุณรู้มั้ยหรือไม่ปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไป ต้องใช้ถึง 300 กิโลกรัมต่อไร่ หรือถ้ากระสอบละ 50 กิโลกรัมก็ต้องใช้ถึง 6 กระสอบ หรือถ้าที่ราคากระสอบละ 200 บาท ท่านต้องจ่ายถึง 1,200 บาทต่อไร่ แพงกว่าเคมีเสียอีกถึงจะได้ผลที่ผ่านมาคุณใช้ปุ๋ยอินทรีย์ถึง 6 กระสอบต่อไร่หรือยังครับ ปุ๋ยอินทรีย์โชบุของเราใช้เพียง 2 กระสอบต่อไร่ เรากล้าการันตีผลการใช้เท่าปุ๋ยเคมี ในราคาเพียงไร่ละ 600 บาท ถูกกว่าปุ๋ยเคมี แต่ได้ผลเท่าปุ๋ยเคมี และรับรองว่าดินในพื้นที่ที่ใช้ปุ๋ยจะดีขึ้น มากๆ ไม่แข็งกระด้าง ไม่ดื้อปุ๋ยอีกต่อไป ปุ๋ยอินทรีย์โชบุของเราผลิตด้วยเทคโนโลยีการหมัก ระบบปิดจากญี่ปุ่นที่แรกที่เดียวในประเทศไทย ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ที่ควบคุมการหมักด้วยเครื่องจักร อุณหภูมิ ความชื้นและอากาศทำให้การหมักมีความเที่ยงตรง คงที่การเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์จำนวนมหาศาล เพราะสภาวะแวดล้อมการหมักเหมาะสมมากๆ 4 ประการ คือ 1. อาหารเลี้ยงเชื้อครบถ้วน 2. อากาศสำหรับจุลินทรีย์มากพอ 3. อุณหภูมิที่ถูกควบคุมให้พอเหมาะ ที่สุด 4. จุลินทรีย์ขยายตัวมากถึง 36 เท่าของภาวะการหมักแบบปกติ การหมักทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและสม่ำเสมอกว่าการหมักปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไป ใช้เวลาการหมักเพียง 10 วัน เทียบเท่าการหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไปถึง 1 ปี การหมักกับกรองทั่วไประบบเปิดต้องใช้แมคโครหรือรถตักในการกลับกรองทำให้การควบคุมคุณภาพ และความสม่ำเสมอทำได้ยากทำให้ไม่ได้มาตรฐาน ไม่ได้ความเข้มข้นทำให้ปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไปต้องใช้ปริมาณมากๆถึง 300 กิโลกรัมต่อไร่ ถึงจะได้ผลวัตถุดิบของเรานั้นจากมูลไก่ไข่ 100% ย้ำนะครับ มูลไก่ไข่ไม่ใช่มูลไก่เนื้อ ซึ่งมีแกบที่ขายกันโดยทั่วไปนะครับ แบบนั้นเสี่ยงต่อโซดาไฟและมีปริมาณแกบมากถึง 70% เหตุที่เราใช้มูลไก่ไข่เพราะมูลไก่ไข่มีปริมาณธาตุอาหารที่เหมาะสม เพียงพอคงที่และให้ธาตุอาหารที่จำเป็นครบถ้วน เนื่องจากมูลไก่ไข่ประกอบด้วยวัตถุดิบชั้นดีสำหรับทำปุ๋ยอินทรีย์ได้แก่รำข้าวโพดปลาป่นกากถั่ว และพรีมิกซ์ต่างๆ ที่สำคัญครบถ้วน ผ่านการตรวจสอบไม่ผิดเพี้ยนแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว เนื่องจากไก่ไข่เราเลี้ยงเพื่อเอาไข่ครับ เพี้ยนนิดเดียว ไก่อาจจะไม่ไข่หรืออาจจะตายได้ ไก่ไข่ ออกไข่ เกือบวันละ1ฟองเชียวนะครับ ไก่ไข่ลำไส้สั้นกินเข้าไปสามารถดูดซึมได้เพียง 60% ที่เหลือจะขับถ่ายออกมา มีธาตุอาหารที่มีความเข้มข้นเป็น2เท่า เพราะมันเข้มข้นมาก ธาตุอาหารเหล่านี้เรานำไปผ่านกระบวนการหมักด้วยเทคโนโลยีแบบญี่ปุ่น ผ่านกระบวนการหมักย่อยสมบูรณ์เพียง 10 วันเราได้ผงโชบุ สีน้ำตาลคล้ายไมโลเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นนำไปผ่านเครื่องร่อนอัดเม็ดและอบแห้งโดยไม่จำเป็นต้องเติมอะไรลงไปเลย โชบุ เป็นการผลิตด้วยมูลไก่ไข่แท้ 100% เราได้ผ่านการตรวจรับรองขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์เลขที่ 77/2559 โดยกรมวิชาการเกษตร ผ่านการตรวจรับรองเป็นปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงโดยกรมพัฒนาที่ดิน ทั้งเทคโนโลยีของเราได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เราผ่านการทดลองใช้จากเกษตรกรทั่วประเทศ โดยพืชนานาชนิด นานาประเภท ตามรีวิว ในเพจใน Google โดยใช้ search คำว่าโชบุ บริษัทของเราดำเนินธุรกิจมาเข้าปีที่ 4 แล้วนะครับ มียอดขายไม่ต่ำกว่า 36,000 ตันต่อปี และเพิ่มขึ้นมาโดยตลอดจากการซื้อซ้ำและการบอกต่อ เราใช้การค้าออนไลน์มาโดยตลอด การทำการค้าแบบออนไลน์ สินค้าต้องดีมีคุณภาพ จึงจะสามารถยืนหยัดอยู่บนโลกออนไลน์ได้ เพราะออนไลน์คือการนำเสนอเรื่องจริง หากเรานำเสนอเรื่องเท็จแล้วจะพังภายในข้ามคืน